สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาเช็คดูความรักเก่านะคะของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีมังกรนะคะ และราศีกันนะคะ การอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ เช็คนะคะ ความรักเก่านะคะ คนเก่าของชาวธาตุดินนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูพลังงานนะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะที่ตกออกมานะคะ ชาวธาตุดินนะ ก็บอกว่านะคะสามถ้วยนะ นะ สามถ้วย The Moon นะคะ คนคนนี้นะคะ คนของคุณนะ รู้สถานการณ์นี้ว่าอย่างไรความรักเก่าแฟนเก่านะคะ ใครบางคนนะคะ คนคนนี้นะคะ ตัวเขานะคะนะ อาจจะคิดว่า ตัวของเขานะคะ รู้สถานการณ์นี้ว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ หรือพลังงานไพ่มันอาจจะสลับมาว่าคุณก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเช่นกัน นะคะ ตัวเขาอาจจะคิดว่ามีอิทธิพลสำหรับคุณ หรือตัวคุณก็ได้ที่คิดว่าคุณอยู่ใต้อิทธิพลของเขานะคะ เพราะพลังงานมันเป็น Emperor นะคะ การเอาแต่ใจของกันและกันในความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นพลังงานที่นะคะ ไม่ได้บอกความรู้สึกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง บางความสัมพันธ์ทำไมคะ อาจจะปกปิดปิดบังซ่อนเร้นก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่บอกความรู้สึกนะคะ อะไรที่มันเป็นความสุขของตนเอง เราก็จะทำอะไรที่มันเป็นความสุขของเขา เขาก็จะทำนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ โดยที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ นะคะ เป็นพลังงาน energy แบบนั้นนะคะ มี passion มีไอเดียที่ไม่ได้ทำไมคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้บอก ไม่ถามนะคะ นะคะเขาเรียกว่าคนที่ไม่ได้วางแผนอนาคตไปด้วยกันเลย นะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณอยากทำอะไร คุณมีเป้าหมาย passion คุณทำไป คุณไม่ได้ปรึกษาหรือไม่ได้บอกเขาก็เช่นกันนะคะ มันเป็นเหมือนอะไรที่เป็นความสุขของใครของมัน แต่ทำไมคะ ไม่ได้บอกอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้มีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ นะคะ คือมันเหมือนว่าเขาเรียกว่าการจะบอกว่าเราเอาแต่ใจของตนเอง เราเอาแต่ใจของตน เราเอาแต่ใจของกันและกันไหม คือเราต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองอะนะ ไม่ใช่ว่า คือสองคนนะคะพอติดต่อสื่อสารหรืออะไรเนี่ย มันเป็นการอ้ำอึ้งกับสถานการณ์ หรือไม่ถามอีกฝ่าย หรือไม่ได้อยากรู้ ไม่ได้รู้ใจกัน ไม่รู้ใจกันเลยนะ เขามองเราไม่ออก เราก็มองเขาไม่ออก มันเป็นอมพนำ <laughs> มันเป็นพลังงานความสัมพันธ์ที่อมพนำปิดบังซ่อนเร้น ไม่ได้บอกความจริงก็ได้ว่าบางทีอาจจะรัก หรือก็อาจจะดูว่าเหมือนไม่รักก็ได้ เช่นกัน มันเป็นอมพนำอะค่ะ นึกออกไหมเหมือนคนอมฮอนอยู่ในคอแล้วจะพูด พูดไม่ออกหรือไม่ได้พูดด้วยซ้ำไปนะคะนะบางคนความรักเก่าหรือแฟนเก่าคือเรามองเขาไม่ออกหรือเขาอาจจะมองสถานการณ์นี้ไม่ออกคิดว่าความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้นะคะเขาก็ทำไมคะอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือไปไม่ได้หรือเป็นเพื่อนหรือพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากทำไมคะเขาอยากมีอำนาจเขาอยากมีพลังอำนาจที่ทำไมคะควบคุม control ในความสัมพันธ์นี้ให้เหนือมากกว่าคุณได้ไหม ให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์มองคุณให้ออกหรือทำยังไงก็ได้ให้คุณมีความสุขหรือให้คุณเนี่ยให้เขาเนี่ย ให้คุณคิดว่าเขาเป็นความสุขของคุณแต่เขาทำไม่สำเร็จเว้ย เขาไม่มีอำนาจตรงนั้นเขาร้องขอกับจักรวาลด้วยแต่เขาไม่มีอำนาจ อำนาจนั้นเขาใช้ไม่ได้นะคะเขาไม่มีอำนาจมากพอ นะคะ ไม่มีอำนาจที่จะรู้ใจคุณว่าคุณต้องการอะไรคิดอะไรอยู่มองไม่เห็นไม่ออกไม่รู้เลย นะคะบอกเลยคือต่างคนต่างแบบความสุขมันไม่ได้ไปด้วยกันแล้วนะคะ มันเหมือนว่า ถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือถ้าเราไม่ได้คุยหรือไม่ได้คบกันมันอาจจะเป็นความสุขสถานการณ์นี้คนคนนั้นเขาก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ว่า คุณน่าจะมีความสุขมากกว่า นะถ้าสมมุติว่า ยิ่งอยู่กับเขาบางคนบางพลังงานอาจจะเป็นแบบไม่เปิดเผยได้นะบางคนนะไม่ได้พูดว่าทุกคนนะคะเหมือนว่ารับลวงพรางความสัมพันธ์ที่รับลวงพรางนะคะนึกออกไหม นะคะปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะมีมือที่3หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าธาตุดินพฤษภกันมังกรไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้คือคุณมองกันไม่ออกไม่ได้พูดไม่ได้บอก นะคะต่างคนต่างทำตามอย่างที่ใจของตัวเองต้องการ นะและถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรเขาก็จะทำถ้าเขาทำอะไรคุณก็จะทำเหมือนกัน นะคุณก็ไม่ยอม ในเรื่องที่ไม่ดีด้วย นะคะ นะคะคะคานกันเลยตลอดนะคะนะคะไม่ยอมนะคะอันนี้นะคะ มีอีโก้มีอีโก้ใส่กันนะถ้าเกิดว่าเธอทำสิ่งแบบนี้เธอคุยกับคนอื่นได้ฉันก็จะคุย เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คุณสองคนนะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เรามาดูต่อว่าคนคนนี้รู้สถานการณ์นี้ว่าอย่างไรนะคะ นะคะมันบอกว่า Tower เหอะนะคะเขาบอกว่านะคะ นะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่รู้ใจกันต่างคนต่างเอาแต่อารมณ์ของตนเองหรือต่างคนต่างทำตามใจตนเองในสิ่งที่ตนเองชอบโดยที่ไม่คิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะตัวเขาเป็นอย่างนั้นหรือตัวคุณก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Tower เหอะเราคงไปกันไม่ได้ ในท้ายที่สุดมันก็เป็นแบบนี้นะคะ ความเศร้าและเสียใจ นะคะ ความเศร้าความเสียใจถ้าอยู่ก็คงจะเศร้าและก็เสียใจในท้ายที่สุดนะคะก็ตัดสินใจทำไมคะ นะต้องพังอาคารนี้ออกนะคะเพื่อทำไมคะ เพื่อให้คุณนะคะหรือเขานะคะเปิดโอกาสนะพบเจอใครคนใหม่ที่นะคะทำไมคะ สองคนนะคะคุณและเขาเนี่ย คุณไปเจอคนใหม่หรือเขาไปเจอคนใหม่ที่ ทำให้คุณสองคนเนี่ยนะคะรักได้หรือนะพอใจ นะคะกลมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะแบบเนี้ยนะคะไม่ได้แบบว่า อีกคนหนึ่งหรือว่าคนอื่นเป็นความสุขของคุณหรือคนอีกคนหนึ่งเป็นความสุขของเขาอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยคิดอย่างนี้ว่าโอเคนะมันไปที่อื่นเหอะนะคะเนี่ย หมายถึงว่าถ้าต่างคนต่างอยู่มันทำให้ทำไมคะมันยื้ออ่ะมันเหนื่อย มันยื้อและมันเหนื่อยนะคะ นะไม่เบิกบานหัวจิตหัวใจมีแต่ความเศร้าความไม่รู้ความขมุกขมัวหรือความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นก็ได้เช่นกันนะคะ นะคะ ใครบางคนก็อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เคยเจอคนบางคนที่แบบปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็เศร้าเสียใจคนคนนี้ก็เลยทำไมคะ บางคนบางความสัมพันธ์นะคะทำไมคะเขาก็ต้องปล่อยคุณก็ต้องปล่อยไปให้คุณไปเจอใครที่ทำไมคะดีต่อคุณรักคุณจริงๆบางคนคนคนนี้ที่ปล่อยคุณไปเพราะว่าเขาอะนะคะทำไมคะมีคนของตัวเองหรือไปเลือกคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือนะคะคุณเหมาะที่จะเจอกับ Emperor อะไรแบบนี้มากกว่า นะคะเขาก็เลยปล่อยคุณไป นะคะ Empress หรือ Emperor คือเขาไม่สามารถทำให้คุณอะมีความสุขได้ จริงนะเนี่ยคนคนนี้สถานการณ์เนี้ยเขาคิดอย่างเงี้ย เพราะคุณยังอยู่ทำไมเนี่ยก็เศร้าเสียใจเพราะทำไมเขาอาจจะ friendly ขี้เล่น ทำตามใจตัวเองอะไรก็ได้ ในตอนคบกันอะไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ไม่ take care อะไรแบบนี้ นะไม่ take care ไม่ดูแลไม่เอาใจใส่นะคะเหมือนว่า ฉันอยากจะทำอะไรโลกกว้างใบนี้ฉันจะทำโดยที่อาจจะแกอยู่ตรงไหนก็ได้ของโลกใบนี้ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย พลังงานแบบเนี้ยคือเหมือนแบบ ไม่พยายามที่แบบหันหน้าเข้าหากันเพื่อจะเอาสองคนเพื่อสองคนเราจะเดินไปด้วยกันไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้จับมือกันไป สมมติคนหนึ่งขึ้นรถเมล์คันหนึ่งอีกคนก็ขึ้นรถเมล์อีกคันหนึ่งนะไม่ได้ไปขึ้นคันเดียวเลยเนี่ยมันจะไปยังไงนะนะก็เลยทำไมคะเนี่ย และบางความสัมพันธ์ที่น่าเจ็บปวดมากกว่านั้นคือ เราไม่รู้ว่าเขามีคนของคนเราไม่รู้ว่าเขามีความสัมพันธ์อยู่แล้วเราไปแบบอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันมี energy ที่ไม่ดีที่เขาต้องเดินออกไปหรืออะไรก็ได้นะคะเนี่ย Tower เนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์พังทลาย ถ้าเกิดคนไหนที่มีของตัวเองอยู่แล้วนะแล้วก็ทำแบบเนี้ยได้ทอดทิ้งหรือหายไปหรืออะไรเงี้ยเขาทำถูกแล้วว่าถึงคุณอยู่กับเขาคุณก็มีแต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ปกปิดซ่อนเร้นปิดบังนะคะคุณก็ไม่ได้เจอใครคนหนึ่งคนใดที่รักคุณจริงๆนะคะเนี่ยบางคนนะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นจริงๆไม่สามารถเปิดเผยได้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำไมคะไม่จำเป็นต้องรักสามเศร้าหรืออะไรก็ได้เนาะมันมีอิทธิพลอะไรหลายอย่างที่แบบไปคือเราจะบอกว่าเราจะคบกันแบบ ยังไงอะ คือมันไปไม่ได้อะ นะมันเป็น energy ที่แบบไปไม่ได้อยากให้ชาวธาตุดินอะไปเจอใครที่รู้สึกเหมือนว่าเอ้ยโชคดีโชคดีมากกว่านี้มีความสุขมากกว่านี้นะคะตัวเขาไม่มีอำนาจมากพอนะคะบางคนนะคะเขาไม่มีอำนาจที่จะทำไมคะทำความฝันของคุณอะให้มันเป็นความจริง นะคะ นะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นความอึดอัดอดทนที่พยายามจะประคองกันไปข้างหน้านะคะ ซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลังนะคะเขาบอกว่าวัยวุฒิคุณวุฒิเขาเนี่ยนะคะน้อยมากในการที่ทำไมคะจะเป็นผู้นำในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่มีความสามารถขนาดนั้นเขาไม่มีความสามารถเลย นะคะจะบอกว่าเขาไม่มีความสามารถในการเป็น Emperor ก็ใช่หรือการเป็น Empress ก็ใช่ด้วยนะคะ เขาไม่มีความสามารถตรงนั้นนะคะ ความสามารถเขาเป็นเหมือนคนที่รักสนุกไปวันๆนะอันนี้หมอขออนุญาตพูดคำนี้นะ เหมือนใจอยากทำอะไรก็ทำแต่ไม่มี passion ไม่วางแผนไม่มีเป้าหมายที่สองคนจูงมือไปด้วยกันขึ้นรถเมล์คนละคันเลยนะอันนี้สมมติยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เป็นพลังงานของแบบ คนที่ไม่ได้มีแผนเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอ่ะคบไปวันๆนะคะนึกออกไหม นะคะ นะ เนี่ยไม่มีพลังอำนาจมากพอ เขาบอกว่านะเขาอะนะทำไม่สำเร็จที่จะจับมือหรือจูงมือแล้วก็ให้ความรักความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้ถึงเราที่จะได้ตัดสินใจเป็นความรักเป็น คนที่ดีพอของกันและกันเนี่ยนะเป็นการยอมรับของกันและกันเนี่ยเขาไม่มีอำนาจพอ เขารู้สึกเหมือนเขาตัวน้อยในการที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเขาดูตัวเล็กเลยอะนะคะ ในการที่จะเป็นผู้นำหรือพาคุณไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่มีความสามารถตรงนั้นนะมันมีข้อแย้งก็คือบางทีเขามีความสามารถแต่เขาใช้ความสามารถที่เป็นผู้นำเนี่ยกับบุคคลอื่นไปแล้วเขาก็ไม่สามารถเอาคุณพาคุณไปด้วยได้ถึงออกไหมคะเพราะว่ารถมันมี2ที่นั่งเขาให้คนอื่นนั่งไปแล้วคุณจะไปนั่งตรงไหนอย่างเงี้ยบางความสัมพันธ์นะคะบางคนนะเข้าใจไหมคะคำว่าบางคนนะ เนี่ยนะคะเบอร์มันเป็นแบบนั้นนะ นะมีความต่างมีความไม่ถูกต้องการเรียนรู้ไม่เข้าใจกันนะคะ มีความขัดแย้งมีความคิดเห็นต่างมีความคิดไม่เหมือนกันความรักความ ฝันนะคะอยู่ในห้วงจินตนาการ นะอยู่ในห้วงจินตนาการก็นั่นแหละตัวเลือกทางเลือกนะคะ นะอยู่ได้แค่ในฝันอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเขาคนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังรู้สึกว่าเขาก็ขายฝันให้คุณเหมือนกันหรืออะไรแบบนี้เช่น สมมุตินะคะสมมุตินะถ้าใครไปเจอพลังงานที่แบบรักสามเศร้านะคนคนนี้ก็ขายฝันให้คุณอะ ว่าเดี๋ยวฉันจะเลิกกับเมียมาอยู่กับเธออะไรเงี้ย นะคะ เป็นแบบเนี้ยขายฝันนะโดนขายฝันนะจ๊ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ไอเนี้ย ไม่ถูกต้องไม่ได้เรียนรู้กันอะไรมากพอแล้วก็ไปไม่ได้ต้องจบ ต้องจบความสัมพันธ์นะคะ ไปไม่ได้นะ นะคะสิ่งที่ทำไมต้องจบหรือต้องห่างหรือต้องเลิกกันไป นะคะ8เหรียญนะคะเรียนรู้กันไม่มากพอมีข้อขัดแย้งตลอดต่างๆมีข้อขัดแย้งตลอดอะความคิดเห็นไม่ตรงหรือไม่ลงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันไม่กลมเกลียวอะ ไม่กลมเกลียวมีข้อแตกแยกมีข้อขัดแย้งนะคะ นะเขาบอกว่าถามว่าตัวเขาอยากมีอำนาจมากพอที่จะพยายามทำอะไรให้สำเร็จเขาก็อยากให้คุณที่อยู่จะอยู่เขาอยากให้คุณกับเขาเนี่ยเคมีตรงกันหรืออยู่ด้วยกันไปเหมือนกันนะแต่มันไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะมันไปไม่ได้ ความอดทนของคุณทั้งคู่การให้และได้รับไม่เพียงพอไม่เท่าเทียมกันนะคะ มันเป็นอะไรที่เหนื่อยยากลำบากเหมือนว่าเราอยากจะให้ เขาก็ในสถานการณ์เขากับคุณอ่ะก็เหมือนว่าอยากจะให้คุณทั้งคู่อ่ะมันเหมือนว่าเป็นเนื้อคู่กันเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่เขาพยายามแล้วหรือตัวคุณพยายามแล้วมันไม่ใช่อยู่ดีนะ ธาตุดินนะคะอันนี้นะ ความรักแฟนเก่าเดี๋ยวมาดู Love Oracle หน่อยนะ เห็นไหมคะเนี่ย ต่างคนต่างเหมือนกันจริงๆนะคะ กฎสะท้อนแห่งตัวตนนะคะ นะคะ เหมือน นะคะGirl with Snake นะคะเนี่ยนะเหมือนว่าเขาทำอะไรไม่ดีคุณก็ทำได้นะกฎสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ถ้าเกิดเขาเอาแต่ใจตัวเองคุยคนอื่นคุณก็เอาแต่ใจตัวเองคุยคนอื่นเหมือนกันถ้าเขาทำอะไรที่เป็นความสุขของเขาที่มันทำให้ความสัมพันธ์ไปไม่ได้คุณก็จะทำเหมือนกันนะคะ Girl with Snake นะคะเนี่ยชาวนากับงูเห่าเนี่ยไพ่ใบนี้หมอเคยบอกนะคะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้จะพูดอยู่เลยว่าคำว่า twin flame เนี่ยนะคะ มันเหมือนกันไงคะ คือเอาง่ายๆแหละตัวเขาอะสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณอีกคนหนึ่งออกมาด้วยนะคะเพราะว่าเราส่องกระจกใช่ไหมคะ เราไม่ต้องด่ากระจกนะว่า ทำไมกูถึงไม่สวยหรือทำไมกูถึงอารมณ์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในที่เราส่องกระจก ก็เหมือนเวลาคุณมาฟังคลิปหมอแจนอะมันก็เหมือนเราส่องกระจก แต่บางคนเวลาที่เราพูดตรงหรือพูดความจริงแต่คุณอะก็จะเกลียดกระจก คุณนึกออกไหม กฎของกระจกหรือกฎของผู้ชายหรือผู้หญิงที่คบกันนะคือการสะท้อนสิ่งที่คุณทำกับเขาเขาก็จะทำกับคุณถ้าคุณทำร้ายจิตใจเขาเขาก็จะทำร้ายจิตใจคุณลงไปอีกอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันเป็นการเหมือนว่าเอาชนะค้าขานที่มันเป็น twin flame แบบ karmic karma อะไรเงี้ยนะ girl with snake เห็นไหมคะผู้หญิงคนนี้อุ้มงูเห่าขึ้นมาเนี่ยคุณก็คิดแค่นี้เหอะนะคะนะคะ นะนึกออกปะ เนี่ย เห็นไหมคะมี เนี่ยกระจกนะคะสะท้อนตัวตนมันเหมือนว่าเรามาดูดวง หมอถึงพยายามพูดในหลายคลิปว่าทำไมหมอถึงไม่อยากดูดวงคนที่ทำไมคะ รู้ตัวเองแหละว่าตัวเองเป็นคนที่สองหรือเป็นคนที่ในความลับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหมอถึงไม่อยากรับดูเพราะอะไรรู้ไหมคะ หนึ่งคำตอบที่เราตอบไปอ่ะเขาจะเกลียดเราสองคำตอบของเราไม่ตรงกับใจของเขาที่เขาต้องการนะคะสามนะเขาอยากให้เราแบบอห่อหมกในสิ่งที่เขาอยากจะพูดจะบอกให้เราแค่ confirm ว่าเขาเป็นเนื้อคู่หรือเขาเป็นเนื้อคู่หรือเขาเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาอยากได้คำนั้นแต่เราไม่สามารถให้เขาได้เขาก็เลยจะไม่ชอบเราเขาก็เลยจะเกลียดเราหมอถึงไม่ค่อยอยากรับดูนะคะคือมันไม่ happy ทั้งสองฝ่ายหมอก็เลยถึงไม่อยากรับดู บางคนก็ชอบหลุดเข้ามาดูเพราะช่วงนี้หมอพยายามไม่สนใจที่จะดูดวงคือพยายามแบบเอาไลน์ออกเพื่อไม่ให้ add ได้อะหมอบอกจริงนะเพราะหมอรู้พลังงานว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นสไตล์นี้เยอะหมอถึงได้ไม่ค่อยอยากจะดูดวงจะจัดแค่เลขมงคลอย่างเดียวเสริมการงานการเงินความรักให้เท่านั้นหมอบอกเลยนะใน energy ของชาวธาตุดินเนี่ย ไม่รู้ทุกครั้งเลยทุกคลิปหมอจะต้องพูดในชาวธาตุดินไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่คลิปอื่นไม่ค่อยได้บ่นเท่าไหร่นะจะบ่นเนี่ยจะพูดกับของคลิปชาวธาตุดินเนี่ยนะบอกเลย หมอเข้าใจเลยนะว่าทำไมแบบว่าโหราศาสตร์ไทยที่เราเรียนเนี่ย เขาถึงบอกว่าไม่ดูคนที่เป็นเมียน้อยเด็ดขาดเนี่ยเห็นไหมหมอถึงเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ แล้วคุณคิดดูดิถ้าคนเป็นเมียน้อยอ่ะจะถามว่าเมื่อไหร่เขาจะเลิกกับเมียหลวงมาอยู่กับหนูอ้าวบ้าเหรอ ไม่มีผัวคนไหนหรอกทิ้งเมียหลวงไปอยู่กับเมียน้อยอ่ะมันมีน้อยคนแหละ ถูกไหมคะถ้าเกิดว่าเขาอยากทิ้งเมียหลวงมาอยู่กับเมียน้อยอ่ะเมียน้อยมึงก็ไม่ต้องแจ้นมาดูดวงกับกูไหมอ่ะใช่ปะต้องคิดแบบนี้ดิ อย่าพิมพ์เถียงหมอมาในคอมเมนต์นะว่า ผัวหนูน่ะยังทิ้งเมียหลวงไปหาเมียน้อยเลยก็ผู้เมียน้อยคนนั้นไม่ได้มาดูดวงกับหมอไงมันก็เลยทิ้งคุณไปไงอย่าพิมพ์คำนี้ออกมาใน YouTube หมอนะในช่องหมอนะหมอดีเตะออกจากช่องเลยนะบอกเลยนะ นึกออกปะ เข้าใจไหมคะ เนี่ย ถ้าคุณเป็นเมียหลวงแบบมาปรึกษาว่าอะไรไง ก็จะบอกความจริง ก็พูดได้ ยอมรับ แต่พอคนเป็นเมียน้อยมานะ บอกเลยนะ โคตรงี่เง่าเลยอ่ะ ไม่ยอมรับด้วยอ่ะ จริง พอเจอหมอแจนเข้าไปนะคะ ขนาดอยู่ในคลิปฟรีเนี่ย หรือคลิปเนี่ย ยังด่าจัดขนาดเนี้ย แล้วมาฟังตัวต่อตัวนะ เสียเงินให้ กูก็จะด่ามึงยิ่งกว่านี้ด้วยอ่ะ อะ แต่คุณตอนแรกคุณบอกว่าคุณไม่รู้ไงว่าเป็นเมียน้อย อ้าว แล้วพอรู้แล้วบอกแล้วว่าเขามีเมียมีลูกมีอะไร แล้วจะมาถามทำไมว่าเขาคิดถึงหนูไหม แล้วเขาจะกลับมาไหม ไหนมึงบอกไม่ ถ้ามึงรู้มึงไม่ทำ เนี่ย มึงรู้แล้วมึงจะถามกูทำไมต่อ ฮะ หรือยังไง <laughs> ด่าไปเลยวันนั้น ขออภัยนะ ธาตุดินที่พูดนอกเรื่องนิดหนึ่งไง หมอกำลังแบบ <laughs> คือแบบ หมอพูดนอกเรื่องอะแหละ นั่นแหละนะคะ แต่ใน energy เนี้ย มันเหมือนรู้สึกว่าถ้าเรา ไม่รู้นะคะ ก็ไม่ผิด แต่ถ้าเรารู้และยังอยู่หรือยังทำเนี่ยนะคะ ก็ girl with snake อ่ะ คุณก็ถ้าคิดว่างูเห่าเนี่ย มันทำไมคะ มันเป็นความสุข มันเป็นแฟนเราเว้ย ก็กอดมันไว้ วันหนึ่งมันก็ฉกเราอะนะ เอาง่ายๆอ่ะ นะคะ บอกเลยนะ ไม่นี่หรอกนะ หมอบอกเลยนะ เพราะว่าทำไมถึงไม่ดูอะไรเงี้ย ไม่ดูดวงหรือว่าไม่อะไรเงี้ย เพราะอะไร เนี่ย ดาวราหูครองเมืองเนี่ย ขนาดลอตเตอรี่หรือเนี่ย สิ่งที่คิดว่า ยังยอมรับเปิดเผยอะ เนี่ย ราหูอะ เห็นไหมคะ รู้ทั้งรู้แต่กูจะเอา มึงเข้าใจป่ะ <laughs> นะ หวังว่าคลิปนี้จะมีคนเป็นที่เป็นเมียหลวงเยอะนะ จะไม่ได้เป็นเมียน้อยนะคะจ๊ะ ก็ไม่ได้แช่งใครให้เป็นเมียน้อยนะ ขออภัย นะคะ เขาบอกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะ เนี่ย นะคะ เวลาที่เรามีความรักนะคะ ทัชเนี่ย เขาบอกว่านะคะ ทำไมคะ จริงๆความรักกับดาบเนี่ยนะคะ ดอกกุหลาบกับดาบเนี่ย เขาบอกว่าทำไมคะ เวลาที่เรามีความรักอะ เราต้อง protection คือเราต้องปกป้องใช่ไหมคะ ความรัก เราปกป้องเขา เขาปกป้องเรานะคะ เราต้องร่วมมือกันเพื่อจะฟันฝ่าอุปสรรคหรือให้ความรักเราคงไป แต่ ธาตุดินคุณกับเขารู้สถานการณ์ดีว่าทำไมคะ แต่คุณกลับเอาดาบอะมาเชื่อเฉือนกันและกัน ไม่ได้ปกป้องนะคะ ไม่ได้ปกป้อง ไม่ได้ปกป้อง ทำนะ นะ หรือบางคนเจอในกรณีที่แบบว่าเรายื่นกุหลาบให้แม่งแทงเราเลย แม่งเอาดาบให้เราเข้าใจไหมคะ คุณอยู่ในสไตล์นั้นแหละ with a snake คุณที่มาฟังคลิปนี้เนี่ย คุณอะเป็นคนที่โดนทำนะ ไม่ใช่คนที่เป็นคนกระทำเขานะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่กระทำผู้อื่นอะไม่มาฟังคลิปหมอแจหรอก หมอรู้ หมอรู้ดี นะคะ ยอมเชื่อเหอะนะคะ เพราะคนที่ทำไมคะ มันแทงคนอื่นแล้วมันไปมีความสุขกับคนอื่นอะ มันไม่มานั่งอยู่ในช่อง YouTube หรือดูดวงหรอก มันอยู่กับคนอื่นมีความสุขแล้ว มันไม่เอาเวลาทั้งหมดมาดูดวงหรือใต้คลิปหรอกนะ จริง นะคะนึกออกปะ คนที่อุ้มงูขึ้นมานั่นแหละโดนฉกนั่นแหละถึงมาฝั่งธาตุดินนะ เพราะทำไมคะ เราอะ ทำไมคะเราอะแหละที่แบบว่า คือแบบเหมือนว่า เขาไม่ได้เป็นความสุข เราอาจจะนะคิดว่าเขาเป็นความสุขของเราเว้ยแต่จริงๆอะไม่ใช่นะเราไม่รู้ใจตัวเองด้วยเว้ยเพราะว่า3ถ้วยกับเดอะมูนเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นความสุขของเราแต่มันไม่ใช่นะเว้ยแกโกหกตัวเองเข้าใจยัง อันนี้จะพูดให้ลึกๆเลยเอาแบบจริงๆเลยนะ เรากำลังโกหกตัวเองว่าเขาเป็นความสุขของเราไม่ใช่ เวลาที่แกออกมาแล้วนะพวกคุณออกมาแล้วจากความสัมพันธ์ถึงได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยแหละกูมีความสุขมากกว่าที่กูเคยอยู่กับมัน อันนี้คือข้อจริงนะความรักแฟนเก่าธาตุดินหมอบอกเลยนะคะ นะคะธาตุดินเนี่ยแม่งโคตรอดทนเลยถ้าใครคบธาตุดินนะคะบอกเลยนะ มันถึกมากอ่ะ มันไม่ร้องสักแอะมันทนได้อ่ะมันทนได้ทุกสถานการณ์สี่ทนได้ไม่ว่าไอ้เหี้ยนั่นแม่งจะเหี้ยแค่ไหนหรืออะไรนะจริงนะบอกเลยโคตรเหี้ยแม่งก็อยู่อ่ะเป็นครั้งแล้วครั้งเล่าแม่งก็ทนจนในที่สุด จะต้องเนี่ยอุ้มงูเห่าขึ้นมาโดนงูเห่ากัดตายอ่ะแบบถึงจะได้รู้ตัวว่าโอ้ยเหี้ยงูเห่ากัดกูแล้วไอ้นี่มันไม่ใช่งูแบบงูกินปลานี่หว่าแม่งเป็นงูเห่าสัตว์ตายเลยเงี้ยเห็นไหม ถึงได้ออกมาได้ถึงได้รู้สึกว่า เฮ้ยกูไม่ได้ฝันไปนะ กูอยู่ในห้วงฝันจินตนาการหรือว่ากูนึกว่าฝันไปว่างูเห่ากัดนี่ของจริงนะเนี่ยตื่นได้แล้วตื่นก็เลยออกมาเลิกมาได้ เนี่ยสตอรี่คุณเนี่ยธาตุดินงี้เลยอ่ะ นะ คลิปอันนี้นะหมอบอกเลยนะไม่ต้องถามนะคะว่าจะกลับมาไหมหรืออะไรไหมคืนดีหมอไม่ได้อ่านนะหมอไม่ได้เล่าแบบนั้นนะจ๊ะตอนนี้หมอบอกเลยนะ แค่เล่าสตอรี่ให้คุณฟัง อีกครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงและให้คุณอะไปคิดทบทวนว่า สิ่งใดที่พูดไปทั้งหมดตรงไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็ไปพิจารณาชีวิตตัวเองเอาละกันนะเนาะไม่ได้ยึดถือว่าเรื่องนี้มันของใครอะไรยังไงนะอ่านตามไพ่โอเคไหมนะธาตุดินนะ โอเคนะธาตุดินขอให้มีความสุขมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ